ครับสวัสดีครับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมา ดูวัวกันครับผม ถ้าท่านใดอยาก ได้วัวไปเลี้ยงครับผม คือเจ้าของเขาจะปล่อยครับผม นี่ครับ วัวตัวผู้ครับผม ตัวใหญ่ยาวครับผม อายุยังไม่มากเท่าไหร่ครับผม ดูครับก็สวยดีครับผม ถ้าใคร สนใจอยาก ได้ไปเลี้ยงครับผมก็ มาดูได้ครับผม อยู่ ที่บ้านระเบิดครับผม บ้านระเบิดตำบลโชคนาสามครับผม เห็นเจ้าของเขาบอกว่า จะปล่อยครับผม ถ้าท่านใดชอบเลี้ยงวัวก็ เชิญมาดูได้ครับผม ซื้อเอาไปเลี้ยงต่อครับผม ส่วนลายขาวๆที่มองเห็นนั้นเป็น แดดมันส่องมาจากฝั่งข้างบนครับผม หุ่นดีครับผม ก็เท่อยู่นะครับผม หุ่นยาว ตัวใหญ่ ก็ เจ้าของให้กินอย่างดีครับผม ถ้าท่านใดอยาก ได้ก็ เชิญมาดูได้ครับผม อยู่ที่บ้านระเบือครับผม ถ้าสนใจต้องการ เอาไปเลี้ยงครับผม ก็เห็นเจ้าของก็บอกว่า ปล่อยครับผม ส่วน ราคาผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผม ต้องสอบถามกับ เจ้าของเขาเองครับผม นี่คือช่วงข้างหลังครับผม ช่วงข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับผม อีกอย่างหนึ่งผมเองก็ ดูไม่ค่อยเป็นครับผม แต่เจ้าของเขาบอกมาก็เลย อยาก เอามาฝากทุกคนว่า ถ้าท่านใดอยาก เลี้ยงวัวครับผม ก็ เชิญติดต่อมาได้ครับผม อยาก จะบอกย้ำอีกทีว่าวัวตัวนี้อายุ ยังไม่เยอะครับผม เพียงแต่มันหุ่น มันใหญ่ยาวเท่านั้นเองครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับ